ต้นกล้วยสวยๆ ว้าว น้องกำลังแตกใบสวยๆเลย สดชื่นแม่นาริน คือน้องสวยมากเลยอะ ว้าว หลงรักเจ้าแล้ว สง่ามากเลย สวยๆ <laughs> แล้วก็ทุกคนคะ นี่คือหน่อเขาใช่ไหมคะ หน่อกล้วย ว้าวว้าว หน่อกล้วย หน่อกล้วย น่าจะเป็นหน่อกล้วยเนาะ อุ้ยเขาจะแทงหน่อใหม่มาแล้ว ว้าว เขาแทงหน่อใหม่มาแล้วด้วย คือทรงสง่าสวยงามมากเลย คือน้องสวยมากเลยอะ อยากจะบอกว่า น้องสวยมาก ต้นกล้วยสวยๆ ทุกคนดูสวยมาก ที่แรกก็ไม่คิดว่าเขาจะสวยขนาดนี้ ขอบคุณน้องเจนนะคะ ต้นกล้วยพี่นาสวยแล้วนะ ต้นกล้วยสวยๆ สวยงามมาก มีหน่อแล้วด้วยนะ ต้นกล้วยสวยๆจ้า